สวัสดีครับพี่น้องพร้อมเฮาเลาะเล่นกินคือเราครับผม มาทานพี่น้องมื้อนี้นะครับเป็นตะไลหกหุนนะครับพี่น้อง สูตรระเบิดเทิงฟ้านะครับ ตัวนี้เนาะ บ่ได้เฮ็ดเองนะครับบั้งไฟบังนี่เป็น เอฟ ซี นะครับส่งมาขอบคุณครูบาอาจารย์นะครับที่สนับสนุนแล้วก็เอามาจุดให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันนะครับบั้งไฟบังนี่นะครับ body เป็นท่อ พี วี ซี นะครับพี่น้อง โครงไม้นะครับแล้วก็ ห้องสังกะสีข้างในนะครับขนาดหกหุนนะครับเป็นมือสูตรนะครับพี่น้อง สูตรของครูบาอาจารย์เพิ่นนะครับตัวนี้เนาะ อัดแบบไฮดรอลิกนะครับเทื่อละหกบังครับพี่น้องบั้งไฟนี่ บั้งไฟนี่ เอฟ ซี เพิ่นเอามาฝากจาก กาฬสินธุ์นะครับพี่น้อง ครูบาอาจารย์นะครับที่เพิ่นเฮ็ดและเพิ่นเห็นลงคลิปนะครับก็เลยแนะนำเลาะเล่นกินแต่ว่ากับบ่ทันว่างนะครับพี่น้องช่วงนี้สงกรานต์นะครับก็ติดภารกิจหลายอย่างนะครับ ครูบาอาจารย์เพิ่นเลยส่งมาก่อนนะครับอยากชมคลิปแล้วว่าซั่นนะครับบั้งไฟบั้งนี่เป็นขนาดหกหุนระเบิดหัวนะครับพี่น้อง ขึ้นไปสุดปุ๊บมันจะแตกต้มนะครับพี่น้องนี่เป็นครูบาอาจารย์เฮ็ดแบบมาตรฐานนะครับแต่ว่าเลาะเล่นกินเฮ็ดบ่ทันแตกแต่ว่าเพิ่นก็แนะนำมาอยู่นะครับแต่ว่าก็บ่ทันได้เฮ็ดแต่ว่าก็ตั้งเข้าไว้อยู่ว่าจะเฮ็ดนะครับ แต่มื้อนี้ครูบาอาจารย์ส่งมาฮอดนะครับพี่น้องเพิ่นเอามาฝากนะครับ ก็เลยจะจุดรีวิวให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งนะครับสำหรับ เอฟ ซี ท่านใดสนใจนะครับพี่น้องก็มาหาเลาะเล่นกินนะครับเดี๋ยวจัดให้นี่ครับตะไลนี่ เป็นขนาดหกหุนนะครับหู้ หู้สามมิลเครื่องนะครับพี่น้องเป็นมือสูตรคนละสูตรกับเลาะเล่นกินนะครับของครูบาอาจารย์เพิ่นนี่จะ เดี๋ยวเราจะชมว่าจะเป็นจังไดนะครับพี่น้อง จะมาตรฐานสุดยอดบ่นะครับแต่ว่าก็สุดยอดแน่นอนแหละครับของครูบาอาจารย์นะครับจะเป็นมือสูตรขึ้นแบบนิ่มนะครับแล้วก็เดินทาง ใจยาวนะครับบั้งไฟเนาะ เป็นสูตรใจยาวเลยนะครับเพิ่นอัดไฮดรอลิกแบบงามนะครับนี่ มาตรฐานนะครับพี่น้องนี่แต่ว่าเลาะเล่นกินอัดที่เป็นอึ่งไข่นะครับเพราะว่าอัดมือนะครับพี่น้องน้ำหนักมันละเทือมก็แห้งกับเบานะครับแต่ว่ากะ บ่ได้ไกลกันหลายนะครับพี่น้อง ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวมื้อนี้จะจุดให้เบิ่งนะครับพี่น้องชมการเดินทางว่าจะเป็นจังไดนะครับเดี๋ยวเราไปลุ้นไปชมน้ำกันครับผมพี่น้อง ไปเลยครับมาทาน นี่ครับพี่น้องเป็นสถานที่จุดของเฮานะครับมื้อนี้เนาะนะครับเป็นเขื่อนนะครับ แต่ว่าให้ไปทางผุนบ่ได้นะครับเพราะว่าเฮาต้องไปจุดอยู่พูนพระลานหินไกลๆนะครับพี่น้องแต่ว่าเลาะเล่นกินมีเวลาบ่หลายนะครับก็เลยจะจุดอยู่หน้าเขื่อนนะครับ บั้งไฟก็จะบังคับไปทางนั้นล่ะแต่ว่าก็น่าจะไปบ่ได้ครับเพราะว่าโยนโยนไปทางนี้นะครับพี่น้องมันก็ต้องไปทางนี้สินะครับ สถานที่จุดกับภูเขาขามนะครับปุ่น งามครับพี่น้องปุ่น นี่เป็นเขื่อนภูขามนะครับนี่ เห็นแต่มือเกิดครับนี่ สวยงามเสมอนะครับนี่ เดี๋ยวไปชมบั้งไฟพี่น้องโอเคครับผม ตัวนี้จะเป็นใส่นะครับผมจะพับหัวเนาะพี่น้องนี่นี่ก็ยัดลงนี่นะครับนี่ นี่ครับ เดี๋ยวเลาะเล่นกินเป็นหู้ทรายนะครับพี่น้องจะไปสีเลยนะครับเหมือนนี้เนาะ เลาะเล่นกินจะโยนไปในกลางน้ำนะครับ แต่บาทนี่บังไฟพี่น้องบังไฟมันจะไปสีนะครับนี่ ตากล้องจักจะเห็นโมเห็นนะครับ แต่ว่าก็จะพยายามกดหัวบังไฟลงนะครับลงลงทั้งผีเนาะเสียนไปทั้งผีนะครับให้เห็นนะครับ เอาโอเคไปรุ่นผลผลไปยืน ไปพี่น้องเห็นอยู่ปะ
เห็นอยู่
เออนั่งให้ท่านเด้อ เดี๋ยวผมจะวิ่งดักลงไปสินะครับพี่น้องให้ขึ้นไปสั้น โอเคครับผม ไปแล้วครับไปแล้วครับไปแล้วครับ ตุ้ม ว้าว สนั่นผู้เลยครับพี่น้องอู้ มาตรฐานนะครับพี่น้อง เสียง เสียงสนั่นครับ เสียงสนั่นกลุ่มผู้เลยพี่น้องนะครับอู้สุดยอดสุดยอด
มาตรฐาน มาตรฐานครับมาตรฐาน
ไม่ไกลไม่ไกลเอามาตรฐานหนึ่งไกล เป็นไงครับผมมองไฟว่างัน
โอ้มาตรฐานมาตรฐาน
เห็นบ่ครับมองไฟว่างัน
เห็นอยู่
มาได้ไสครับ
โอ้มาเตอทั้งผู้พุ่นละ
ไปยังครับ
ไป เบื้องน้ำประป่า
เห็นบ่มองไฟ
เห็นอยู่
มาตรฐานบ่
มาตรฐานมาตรฐาน
ดังแห้งบ่ระเบิด
โอ้ดังคัก สิบสององศาเลย
โอเคครับผมพี่น้องเรียบร้อยนะครับถือว่าผ่านนะครับบั้งไฟตะไลหกหุนนะครับของครูบาอาจารย์เพิ่นส่งมาให้เลาะเล่นกินเทศนะครับ ขึ้นไปแล้วก็ระเบิดนะครับพี่น้องแต่ว่าเสียงเสียงระเบิดนี่ถือว่าสามร้อยหกสิบองศานะครับพูดผู้ครับสูงๆพูด กลุ่มผู้นะครับพี่น้องบึ้มเลยนะครับแต่ว่าที่แนมเห็นนี่คือเศษกระจุยออกมาเลยนะครับบ่มีควันไม่ยังติดบังนะครับ ก็ถือว่ามาตรฐานนะครับพี่น้องเป็นการเฮ็ดที่สุดยอดนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเลาะเล่นกินนะครับพี่น้องก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางในการสืบสานประเพณีอีสานบ้านเฮาไว้นะครับพี่น้องในการ เฮ็ดบั้งไฟนะครับให้คู่กับคนอีสานเฮา ตลอดไปนะครับให้ลูกให้หลานได้ชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับผมพี่น้องเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้เลาะเล่นกินน้ำแน่นะครับ พอกันคลิปหน้าครับผมพี่น้องสำหรับมื้อนี้ก็มาตรฐานนะครับสวัสดีครับ มาตรฐาน สนั่น อู้เลยครับพี่น้อง มา